สวัสดีครับผู้ชมครับ อยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี ถือว่าประเดิมได้สวยเลยนะครับสำหรับ 1 เมษายน นะครับรับซัมเมอร์หน้าร้อนเลย เหมือนเดิมนะครับถ้าผมยืนอยู่รถคันนี้แสดงว่าผมต้องไปส่งรถที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับผมจะเดินทางไปที่บึงกาฬ นะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับจังหวัด ใหม่ของประเทศไทยพูดง่ายๆนะครับเมื่อก่อนก็จะเป็นหนองคายตอนนี้ผมจะไปบุกไปเยือนเมืองบึงกาฬอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลังจากที่ต้นปีที่ผ่านมา ไปส่งที่บึงกาฬเช่นเดียวกันนะครับไปส่ง ผมหมานนะ หมานมากนะเลยเกี่ยวกับรถ4x4เนี่ยเมืองบึงกาฬนะครับ เขารอบก่อนก็ไปส่ง ปาเจโร่ 4x4 รอบนี้ก็เนี่ยนะครับคันนี้เลย รีวิว คืนเดียวนะครับจริงๆแล้วเราเป็น FC ที่ติดตามกันมานานแล้วสำหรับพี่เพนนะครับพอดีเดินทางกลับมาจากนิวซีแลนด์ก็เลยอยากจะได้รถแบบรถ 4x4 รถออฟโรดเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานสักคันหนึ่ง นะพอดีก็เลยว่าพอดีพอเหมาะพอเจาะสบจังหวะ นะครับคุยกันได้ถูกเวลาพอดี ก็ตรงสเปคพอดีนะครับสำหรับ Sport Cruiser เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ผมจะไปส่งมอบให้พี่เพนถึงหน้าบ้านนะครับบริการถึงใจเหมือนเดิม นะคันนี้จะไปส่งกัน ก็ใครที่พลาด คันนี้ก็รอดูคันต่อไปนะสำหรับคันนี้ปิดการขายเรียบร้อยจะเดินทางมุ่งหน้าสู่บึงกาฬเราไปชมรอบคันอีกครั้งหนึ่ง ก็ เรียบร้อยดีนะครับเมื่อกี้ก็สไลด์ on เราก็เอาขึ้นรถขึ้นแล้วก็ระบบ safety นะครับก็จะมี strut นะหรือว่าเป็นสาย belt นะสาย belt ล็อก safety เพื่อความปลอดภัย เนี่ยล็อกทั้ง4ล้อใช่ไหมใหม่ทั้ง4ล้อนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ล็อกทั้ง4ล้อฉะนั้นแล้วการเดินทางใกล้ไกลเนี่ยทั่วประเทศ
มันยอดมาก
ไม่ต้อง เป็นห่วงนะครับนะ วิ่งช้าวิ่งเร็วก็สบายๆแต่ว่ารถสไลด์คือมาตรฐานของ ขนส่งทางบกเนี่ยคือเขาจำกัดความเร็วอยู่แล้วนะครับและความปลอดภัยมาอันดับหนึ่งการส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้าถ้าทางไกลๆเนี่ยเราจะเลือกใช้เทรลเลอร์2ชั้นหรือว่า slide-on แบบนี้นะครับเราจะหลีกเลี่ยงการขับไปนะครับระยะทางที่มันไกลมากๆอย่างอุบลไปบึงกาฬก็ 300-400 โลนะครับใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงก็เดินทางแต่เช้าตรู่ก็ถึงวันช่วงสายๆนะครับลูกค้าตื่นมาพอดีก็ได้เลี้ยงข้าวผมพอดีนะครับคุณดิ ก็เรียบร้อยดีนะครับขออนุญาตเดินทางไปหาพี่เพนนะครับที่จังหวัดบึงกาฬนะครับจังหวัดบึงกาฬถือว่าเป็นเมืองน้องใหม่ที่ให้การสนับสนุนส.ศักดามาโดยตลอดนะครับพี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับขอบคุณทุกท่านเลยวันนี้ขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับสวัสดีครับ